สวัสดีครับ ผมคือ Kirifog และวันนี้ผมจะมา พาคุณฟาร์มหาตังยังไงให้ไว มาดูกันเลย อันแรกนี่มาดูดันหมีขาว ดันนี้ดีตรงที่ว่ามาถึงปุ๊บเจอหมีเลย เจอบอสทันที แล้วก็ฆ่าบอสได้แล้วก็ฟาร์มแร่นี่ผมเล่นระดับ hard solo คนเดียว <coughs> บางชีพก็โซโล่ไม่ได้นะ มาเป็นตี้ก็ได้แย่งช่วยกันเก็บ แต่ผมตั้งแต่เล่นมาผมไม่ค่อยเล่นกับใครเท่าไหร่ มาดูที่ shop สิ่งที่จำเป็นสุดคือ ไม้บอมอันนี้ ซึ่ง ก็ซื้อไว้ ครั้งหนึ่งนี่ใช้ประมาณ 2-3 ลูก ก็ ถ้าดวงดีจริงๆก็จะได้ 9 ก้อน ต่อการลงหนึ่งครั้ง ถ้าดวงซวยหน่อยก็ 6 ก้อน ไม่ประมาณนี้ครับ ทุกคนมาทำสารคดี แมน vs หมีขาว สวัสดีครับ ผมอยู่ใน 阿拉斯ก้าเป็นที่อยู่ของหมี ถ้าคุณเห็นมันคำรามแสดงว่ามันกำลังโกรธมาก ซึ่งคุณไม่ควรไปเข้าไปยุ่งกับมัน คำรามทำไมจ๊ะ มาเลยดีกว่า มาถึงก็ตะปบเลยเหรอ โหดไปเปล่า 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 เคาน์เตอร์ โอ้ย มาเลยเจ้าหมี พอง มาเลยเจ้าหมี มา โดนตบไปหนึ่งดอก โอ้ย โหดจริงๆ โอ้ย เรียบร้อย ฮ่าดูสิ วันนี้ผมได้มื้อเย็นผมแล้ว โอ้ถ้าแบกิวมันแดกหมีโคตรโหดเลย หลักการปาไมบอม คุณจะสังเกตอันนี้แร่ที่เราจะเอา หน้าตาอย่างนี้อันนี้ก็แร่ ปาระเบิดไประหว่างตรงกลาง เพื่อให้มันระเบิด2อันพร้อมกัน อย่างนี้นะครับอันนี้ดวงสวยไหมได้4ก้อน นอ iron ore เอาอีก iron ore ไม่ใช่ Iron Man นะครับ มา นี่จะมีอีกที่หนึ่งตรงนี้ มี2ที่ แต่ว่า ปลาแม่ง ไหล โอ้ยอย่างที่ผมบอกจริงๆด้วยถ้าดวงสวยสุดคุณจะได้แค่6ก้อน คราวนี้มาเราไปดูราคาตลาด iron ore กันเถอะ iron ore ใช้กันเยอะ ขายเท่าไหร่ก็หมด จริงๆ ดูตลาด iron ore วู้ฮู้ เฮ้อพ่อ ข้ามีอะไรจะมาขายเจ้า โอ้ตอนนี้ผมมี53ก้อน ราคากลางนี่อยู่ที่ 1,700 สูงสุดที่ 2,000 เราก็ขายสัก 1,800 แล้วกัน เห็นไหม เกือบแสนเลย53ก้อน เราก็ตั้งขายไปเลย ปาบเขาให้ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบได้เท่านี้ครับ ถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผมที่รับชม